สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ Benz Thonglor เสนอ เจียดเวลาหาสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันวันหยุดครับกับเจียดเวลาหาสุขคุณไก่เจตสุภา Benz Thonglor และผมชัยวัฒน์อนุตกูลชัยครับเรื่องที่จะคุยกันในวันนี้ ตั้งหัวข้อไว้เหมือนกับจะให้เราพอใจในสิ่งที่มีไหมฮะแค่นี้ก็พอแล้วอะไรแบบนี้
เป็นหลักของพระพุทธศาสนา
ครับ
เป็นหลักที่ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่
ครับ
แต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยเวลาศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องดูว่าเราพูดช่วงไหน การที่พี่พูดว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้ววันนี้เราเอามานำเสนอในเรื่องที่ว่าแค่นี้ก็ดีแล้วนะคะในตอนนี้
ครับ ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็สอนเลยไปด้วยคำว่าเลยไปก็คือแค่นี้ที่ได้มาเนี่ยรูปร่างกายเราอัตภาพตัวตนความรู้สึกนึกคิดหรือที่เรียกรวมๆว่าขันธ์ห้าได้รูปได้ตาหูจมูกลิ้นกายใจมา
ครับ
ได้คุณภาพของจิตมาที่เป็นคนดีไม่ดีแค่ไหนอะไรก็ตามเนี่ยเป็นวิบากเป็นผลที่ผลิตมาแล้ว
อืม ครับ
ถ้าเรารู้ว่าแค่นี้มันดีมันเหมาะ
อืม
เหมาะคือเหมาะกับกรรมที่เราทำ
ครับ
เหมาะกับเหตุปัจจัยที่เราทำแต่ในเวลาเดียวกันถ้าพระพุทธศาสนาสอน ขั้นที่สูงเลยขึ้นไป
อืม
ก็จะสอนว่าเหมาะแต่ยังไม่เหมาะที่จะ กลับมาใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไป
อืม
มันมีเหมาะกว่านี้อีกก็คือไม่ต้องกลับมาเหมาะอีก
อืม ฮะ
คือเลยเหมาะไปก็คือไม่เหมาะของเหมาะอะไรทำนองอย่างเงี้ยพี่อาร์ต
ครับ ฟังดูเหมือนกับ ให้เราพอใจในที่ได้มาแต่ว่าเลยจากนี้ไปเราก็ต้องทำเองต่อไปพัฒนาต่อไป
พัฒนา ค่ะคำสอนในทางพระพุทธศาสนาคำสำคัญ
ใช่ไหมฮะ
keyword ก็คือคำว่าพัฒนา
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเรายังพัฒนาได้ไม่ถึงจุดที่ดีที่สุดคือไม่ต้องกลับมาพัฒนาอีกก็คือไม่กลับมาเกิดอีกเนี่ย
ครับ ครับ
ยังต้องพัฒนาอยู่
ไอ้ที่ผ่านมาก่อนจะได้มาเป็นแบบนี้ช่างมันบางคนอาจจะยังไปโอ้โหตีอกชกหัวกับเรื่องที่ทำไมต้อง ได้เกิดมาเป็นคนหน้าตาแบบนี้สูงเท่านี้หรือว่าฐานะแบบนี้ไอ้นั่นเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะไร
ค่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าคิดย้อน
ครับ
คือกลายเป็นว่าแค่นี้ไม่พอใจ
ครับ
ไม่เป็นแค่นี้ก็ดีแล้วแต่ในทางพระพุทธศาสนาสอนว่าแค่นี้เหมาะแล้วนะพี่ไม่ได้อยากจะใช้คำว่าดีแล้ว
อืม ครับผม
แค่นี้เหมาะแล้ว
ครับ
แต่มันยังมีเหมาะกว่านี้อีกและเลยกว่าเหมาะไปอีกก็คือไม่ต้องมีเหมาะมีไม่เหมาะ
อืม ฮะ
คือไม่กลับมาเกิดอีก
อ๋อ
มันจะต้องอยู่ที่หลัก
ครับ
และก็อยู่ที่ ช่วงที่เราสอน
ครับ
ว่าเราสอนคำพูดของพระพุทธเจ้าในช่วงไหนถ้าสมมุติว่า
อืม
ซึ่งไม่ใช่เราอ่ะพระพุทธองค์ท่านแจกแจงธรรมใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่า พี่แอดมีปัญหาไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แค่นี้ก็ดีแล้วก็เป็นคำสอนที่เหมาะ
อืม ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่า ความมีบุญของพี่แอดเข้าใจว่าแค่นี้มันไม่พอ
ครับ
มันต้องดีกว่านี้ก็คือสามารถที่จะไปเป็นเทวดาพรหมได้
ครับ
แล้วก็มีความสุขในภพนั้นๆได้
ถ้าอยากจะไปทางนั้น
ถ้าอยากจะไปก็สอนอีกระดับหนึ่ง
ฮะ ครับ
แต่สอนระดับนี้อันตราย
อืม
ต้องสอนด้วยว่าระดับที่ไปเป็นพรหมเป็นเทวดา มันดีแล้วก็จริงแต่ยังไม่ดีที่สุด
อื
เพราะยังสามารถจะย้อนกลับมาไม่ดีได้เช่นลงมาต่ำกว่าเทวดาพรหม
ม ครับ ครับ
ลงมาเป็นมนุษย์ลงมาต่ำกว่ามนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉาน
ฮะ เมื่อหมดภพของพรหมของเทวดาแล้ว
เมื่อหมด ใช่ค่ะเมื่อหมดเหตุปัจจัยที่ทำให้เราตั้งอยู่
ฮะ ครับ
ในภพนั้นๆด้วยเหตุปัจจัยนั้นๆแล้วเราจะต้องลงมาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาดูคำสอนว่า
ครับ ครับ อืม
บางทีพี่ตั้งชื่อตอนอย่างเงี้ยก็ต้องอธิบายท่านผู้ชมให้ชัดเจนว่า
ครับ
ชื่อตอนมันเหมาะ กับเรื่องนี้เพราะอย่างนี้อะไร
อืม ฮะ เรื่องนี้ที่ว่าคือเรื่องของใครครับ
เรื่องของพระปุณณะ
ครับ
นะคะซึ่งในพระไตรปิฎกเนี่ย ท่านผู้ชมไปหาอ่านได้คือปุณโนวาทสูตรปุณณะบวกโอวาทะโอวาทนะคะอยู่ในมัชฌิมานิกายอุปริปันธาต
ครับ ครับ ครับ
เมื่อไหร่ที่เราเห็นพระสูตรในทำนองกลางๆมัชฌิมะคือกลางแล้วก็เป็นพระสูตรเกี่ยวกับอุปริปันธาตอะไรปันนาตทั้งหลายเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องที่ สอนในเรื่องขององค์ธรรมหรือการปฏิบัติธรรม หรือเรื่องที่ไม่ได้พูดกันเรื่องสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา
อืม ครับ
เวลาเราศึกษาพระสูตรเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้เป็นนิทาน คำว่านิทานคือเหตุที่มานะแต่ของเราเนี่ยนิทานของเราแปลว่าเรื่องราวแต่จริงๆนิทานะเนี่ยคือเหตุที่มาว่า
อืม ครับ ครับ อืม
ท่านจะสอนอะไรท่านก็ต้องสาวซะก่อนว่าเรื่องนี้มาจากไหน
อืม เกิดที่ไหนเหตุ
และทำไมจึงจะสอนเรื่องนี้นะคะก็คือเหตุที่ว่าเป็นเรื่องที่เอ่ยถึงบุคคล
ครับ ครับ ครับ
แต่การเอ่ยถึงบุคคลเนี่ยเอ่ยเพื่อที่จะทำให้พวกเราในฐานะคนที่มีอัตตาเนี่ยฟังแล้วพอจะเข้าใจพระพุทธศาสนาได้แต่ในเนื้อหาจริงๆเนี่ยท่านจะสอนในเรื่องของ
อืม
ตัวธรรมชาติที่ไม่มีตัวตน
อืมฮะ
ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะสอนธรรมชาติว่าทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ครับ
แล้วก็สอนธรรมชาติของการไปปฏิบัติธรรม
อืม
แล้วจะพ้นไปเนี่ยจิตมันจะต้องเป็นจิตระดับไหนถึงจะพ้นไปได้
อืม ครับ
นี่ก็คือที่มาของคำว่าแค่นี้ก็ดีแล้วก็หมายความว่าท่านจะต้องไปพบกับความ ดุร้ายรุนแรงในที่ต่างๆแต่วิธีการวางจิตของพระปุณณะเนี่ย
อืม ครับ
ท่านวางของท่านอย่างไรท่านถึงจะสามารถพ้นไปก็คือสามารถบรรลุธรรมได้
อ๋อ ครับ แต่จริงๆก็เข้าอาจจะตรงกับหลายๆท่านที่ต้องไปอยู่ในสถานการณ์หรือว่าต้องไปเจออะไรที่เรามีความกลัวไปก่อนใช่ไหมฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ผู้ที่จะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะจะมีสองใจเสมอนี่พี่อธิบาย
ครับ ฮะ
แบบคนที่เคยผ่านตรงนี้มา
ครับจะหนีกลับดีไหมจะอยู่ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนไปเลยนะคะพี่แอด
ครับ
ไปดีไหม
เออ
ไปทำไม
ฮะ
เรามีเหตุผลอะไรเอ๊ะ
ไปลำบากนะ
ค่ะไอ้คืนก่อนที่จะเก
อืม็
บแล้วอะกระเป๋าอะคืนก่อนที่จะ
ฮะ ฮะ
ไปเข้าปฏิบัติธรรมเนี่ย เอ๊ะบ้านก็ดีนะ
อืม
แอร์มันก็เย็นๆนะ
อาหารก็อร่อย
อาหารก็อร่อยนะเอ๊ะเราก็ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรนะ
ครับที่นอนก็นุ่มอีกนะ
อาจารย์แล้วเราจะไปทำไมเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ด้วยก็ให้ท่านผู้ชมเตือนตัวเองว่าเราไปฝึกเราไปศึกษาเราไปเรียนรู้ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะไม่ลงทุนเลย
ครับ อืม ครับ
เราไม่ยอมลำบากเสียบ้างเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไง
อืม
ในธรรมะต่างๆที่พระพุทธเจ้าสอนในเมื่อพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของการปฏิบัติ
ครับ
นะคะ ซึ่งพี่เคยพูดไว้ในที่อื่นนะว่าตอนนี้พี่ไม่ถือว่าเป็นการปฏิบัติเท่านั้นศึกษาให้เข้าใจซะก่อนแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติด้วย
อืม
ในเมื่อทั้งสองอย่างนี้มันจะต้องมาคู่กัน
ครับ
เรามานั่งฟังการสอนพระสูตรหรือไปศึกษาพระอภิธรรมหรือไปฟังใครพูดธรรมะต่างๆเนี่ยเรามักจะแค่พอใจอะค่ะพี่แอดว่าแค่นี้ก็ดีแล้วเหมือนกันแต่แค่นี้ก็ดีแล้วในทางลบคือว่าอ๋อฟังก็เข้าใจเนี่ย
อืม อืม ครับ
เราไม่เห็นจะต้องไปทำอะไรเลยอย่างเงี้ยพี่ก็อยากจะเตือนว่าจริงๆมันไม่พอคือฟังธรรมเนี่ยมันชื่นใจก็จริงบางทีก็ไม่ชื่นใจน่าเบื่อ
อืม ครับ
นะคะแต่เราต้องไปฝึกด้วยไปทดลองตัวเองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วที่พี่เตือนเนี่ยว่าจะต้องไปปฏิบัติเนี่ยแล้วมันจะมีผลดีกับตัวเราเนี่ยมันจะมียังไง
ครับ
ก็กลับเข้ามาในเรื่องของการปฏิบัติธรรมในวันนี้ที่เราจะพูดเนี่ยค่ะ
ครับ ลองฟังเรื่องนี้เรื่องของพระปุณณะนะฮะ
ค่ะ คือเล่านิดเดียวเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะคะหรือถ้าไม่ไปหาอ่านก็คือท่านจะลาพระพุทธเจ้าเพื่อจะไปปฏิบัติธรรมในเมืองที่ท่านเคยอยู่
ครับ
ซึ่งท่านก็ต้องรู้ว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ เป็นอย่างไรยกตัวอย่างว่าในกรณีนี้ก็คือสุนาปรันตะชนบท
อืม ครับ
คือเมืองนี้เป็นเมืองที่มีแต่คนดุร้าย
อืม
เป็นเมืองที่ไม่เหมาะกับการปฏิบัติธรรม
ครับ
ท่านมาจากเมืองนี้คือคำว่าไม่เหมาะกับการปฏิบัติธรรมเนี่ยบางทีคำพูดของพี่ก็อาจจะไม่ถูกนะพี่แอดมันอาจจะเหมาะก็ได้กับคนจริตที่เหมาะกับสิ่งนี้
อืม ครับ
มันไม่มีอะไรเหมาะหรือไม่เหมาะมันอยู่ที่บุญกรรมทำแต่งที่ทำมาการศึกษาที่เข้าใจแล้วอย่างเรารู้สึกที่จะเจอกับสิ่งที่ร้ายๆต่างๆถ้าเราพร้อมเนี่ยมันก็กลายเป็นของไม่ร้ายเพราะว่ามันไม่มาสัมผัสกับความรู้สึกของเราแต่บางครั้งเนี่ยถ้าจิตใจเราไม่มั่นคงพอแล้วเราอยากที่จะไปปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยไปเจออากาศร้อนไปเจอห้องนอนที่ไม่เหมาะสมไปเจอความที่ไม่เป็นสัปปายะคำว่าสัปปายะไม่ได้แปลว่าสบายนะแก้เลยในทีวี
ครับ อืม ครับ
คือส่วนมากคนจะแปลว่าสบายสัปปายะก็คือเหมาะกับการที่เราจะเจริญซึ่งอาจจะเป็นความทุกข์ทรมานก็ได้แต่มันเหมาะกับคนจริตอย่างเราอย่างนี้ก็เป็นที่สัปปายะสำหรับเราคือเหมาะสมกับเรา
ครับ
ท่านก็จะไปในเมืองนี้เพราะพี่คิดว่าท่านคงคิดว่าเหมาะแล้วกับท่าน
ครับ
นะคะท่านก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าท่านก็ให้ธรรมะย่อๆและจากนั้นก็มีคำถามกับท่านในตอนหลังเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าท่านสามารถจะไปปฏิบัติแล้วสำฤทธิ์ผล
ที่เมืองนี้
ที่เมืองนี้ได้
ครับ
นะคะคำสอนย่อๆของท่านก็คือ ท่านได้ตรัสว่าดูก่อนปุณณะมีรูปที่รู้ได้ด้วยจักษุเห็นไหมที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าขึ้นองค์ธรรมเลย ขึ้นตัวสภาวะเลย รูปที่รู้ได้ด้วยจักษุไม่ได้เกี่ยวกับการพูดเรื่องคนดีไม่ดีไม่ได้พูด
ครับ
อันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจคือตาเราไปเห็นของเนี่ยมันจะมีของที่ชอบไม่ชอบอันนี้ท่านพูดในแง่ของความน่าพอใจค่ะ
ครับ ของที่ชอบฮะ
เป็นที่รักประกอบด้วยกามคำว่ากามก็ไม่ต้องไปแปลว่าเป็นเรื่องเซ็กส์อย่างเดียวเป็นเรื่องของ ความผูกพันทางตาหูจมูกลิ้นกายใจคือความน่ารักความชอบนี่แหละนะคะเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดเนี่ย
ครับ
ถ้าภิกษุเพลิดเพลินพูดถึงดำรงอยู่ด้วยความติดใจในรูปนั้นนันทิย่อมเกิดขึ้นแก่เธอผู้เพลิดเพลิน
ครับ
พูดถึงดำรงอยู่ด้วยความติดใจในรูปนั้นเพราะนันทิเกิดเราจึงกล่าวว่าทุกข์เกิดนะ
อืม
ปุณณะเนี่ย
ครับ
พระพุทธเจ้ากล่าวเท่านี้กล่าวเท่านี้เพื่อให้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราติดใจนะคำว่านันทิเนี่ยก็คือความติดใจพอใจทุกข์มันจะเกิดนะเพราะอะไรเพราะพอเราติดใจปุ๊บเราจะโหยให้เนี่ยเพลิดเพลินบ่นเพ้ออยากได้บางทีพี่ไปไหนมาซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือพี่อาร์ตไปไหนมาประเทศต่างๆที่พี่อาร์ตไปมาแล้วรู้สึกว่ามัน
ครับ อืม ซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างนี้นะ ครับ
มีความน่าพูดถึงหรืออยากจะ เล่าให้พี่ฟังอย่างเงี้ยบางครั้งเราก็ต้องดูจิตตัวเองว่าเป็นการสื่อสารให้พี่เข้าใจหรือว่าเป็นเพราะว่าพี่อาร์ตอยากกลับไปที่นั่นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ครับ อืม ปนกันอยู่
ปนกันอยู่แล้วถ้าเรารู้ว่ามันปนกันอยู่เราก็เก่งนะก็พอแล้วอย่างนี้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราติดใจโอ้ประเทศนี้ไม่ดีเลยไม่น่าอยู่เลย
ครับ อืม
ที่อื่นเขาเจริญกว่าเราเยอะแยะแล้วอะไรอย่างนี้เราก็จะเกิดความทุกข์ในการที่จะอยู่ในประเทศนี้
ครับ
ก็กลายเป็นว่าการอยู่แค่นี้มันไม่พอซะแล้วมันมีดีกว่านี้อีกเนี่ยนันทิมันจะเกิดจากการที่เรามีใจที่เกิดการเปรียบเทียบ
อืม ครับ
อยู่บริษัทนี้ ไม่เหมือนกับอยู่บริษัทนั้นเนี้ยเพราะมันเกิดการบวกลบเปรียบเทียบแง่มุมต่างๆมันก็จะเห็นข้อดีข้อเสีย
อืม อืม แสดงว่าการที่เราเห็นบางอย่างดีพอไปเปรียบเทียบกับอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะดีน้อยกว่าหรือถูกใจเราน้อยกว่า
ใช่จ้ะ จ้ะ
มันเกิดของมันอยู่แล้วแต่ทุกข์มันจะเกิดเพราะว่าเราไปเพลิดเพลิน
มันเกิด เราเพลิดเพลิน
แล้วก็ไปอยากได้ซ้ำๆบนเพ้อถึง
บ่นเพ้อ ใช่จ้ะแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยเราไม่ถ้าในแง่ของการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยเราไม่หยุดแค่เพียงว่าเรารู้ว่าเราพอใจ
ครับ ครับ
แล้วเรารู้ว่าเราเกิดขึ้นแล้วนันทิเนี่ยเกิดความบ่นเพ้ออยากได้มันถ้าเราไม่รู้คนไม่เคยปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะกลายเป็นจากบวกบวกอยู่เนี่ยนะพี่อาร์ตมันจะกลายเป็นลบ
ครับ คือยังไงฮะ
คือตัวมันเองเนี่ยนันทิเนี่ยมันเป็น
ครับ
มันที่ไม่พูดมันเป็นกุศลหรืออกุศลเพราะเราไม่รู้ว่ามันไปติดใจแบบไหน
แต่ให้ความพอใจพึงพอใจกับเรา
มันเกิดความพอใจขึ้น
ครับ
แล้วความพอใจนั้นถ้าเราพอใจ เฉยๆสมมุติว่า
ครับ
ไปเห็นประเทศสวยงามเนี้ยเราพอใจเฉยๆ แต่เราไม่ได้ถึงขนาดปฏิเสธประเทศตัวเอง
อืม
ยกตัวอย่างนี้ละกันจะได้ชัดเจน
ครับ
ตัวโทสะคือตัวการปฏิเสธประเทศตัวเองการเห็นอะไรลบๆของประเทศตัวเองมันไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีผลเสียหายมากมาย
ครับ
แต่ถ้าเราเกิดมองแล้วเห็นความไม่ดีของประเทศตัวเอง
อืม
แล้วเห็นประเทศอื่นดีกว่าเนี่ยมันจะเกิดจิตที่มันไม่กลาง
อืมครับ
พี่ไม่ได้พูดดีไม่ดีนะ
ครับ
จิตที่มันไม่กลางมันก็จะทำให้เราเกิดการชอบการชัง
อืม
ไอ้ชอบชังนี่แหละจะเป็นการทำให้เราเกิดทุกข์
ครับ
ในพระสูตรนี้ก็คือทุกข์มันเกิดอย่างนี้แหละ
ครับ
เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็สอนไปเท่านี้พระปุณณะก็ได้รับคำสอนนี้ก็เข้าใจ
อืม
แล้วก็กราบลาพระพุทธองค์ไปปฏิบัติธรรม
เท่านี้เลยนะฮะ
เท่านี้เลยจ้ะ
อ่า
เท่านี้เลย
ครับ
จริงๆมันไม่ใช่เท่านี้หรอกก็คือจะบอกว่าถ้าทุกข์มันดับมันก็จะดับจากการที่ไม่เกิดนันทะ
ครับ
คือเวลาพระพุทธเจ้าท่านตรัสเนี่ยจะ balance เสมอคือ
ครับ
พูดเรื่องไม่ดีเสร็จแล้วท่านก็จะพูดว่าเอาแล้วทางแก้คืออะไร
อืม
ก็คือพูดลบแล้วก็พูดบวกอย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วท่านก็ตรัสถามต่อไป คือในที่นี้เนี่ยเรายกตัวอย่างแค่ในเรื่องของรูปแต่ในพระสูตรเนี่ยท่านหมายถึง
อ๋อ
กามในที่นี้ก็คือมันผ่านเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น
ครับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส
เสียงสัมผัสแล้วก็ใจที่คิดนึกเมื่อไหร่พูดกามตัณหาเนี่ยความหมายในพระพุทธศาสนาก็คือรวม6ทวาร
ครับอืม
ฝรั่งมีถามนะพี่แอด
เหรอฮะ
ไม่เข้าใจคำว่า6ทวารเพราะว่าในความรู้สึกของฝรั่งเนี่ยมันมีแค่5ทวาร
ครับ
ก็คือ
เขาไม่นับอะไรไม่นับใจ
เขาไม่นับใจเขาบอก คือฝรั่งเขามองอะไรเนี่ยเขามองห้วนสั้นไงเขามองว่าในเมื่อมันไม่ได้เห็นมันไม่ได้ยินมันไม่ได้มีการสัมผัสจริงๆ
อืม อืม ครับ
อย่างตาเห็นรูปเนี่ยมันมีวัตถุ2ชนิดมาสัมผัสกัน
อืม ครับ
หูเนี่ยถึงเราจะมองไม่เห็นเสียงก็ตามแต่มันมีการสัมผัสกัน
อืม
แต่จิตไปคิดนึกเนี่ยเขานึกไม่ได้
อืมฮะแล้ว
พี่ก็ไม่เคยนึกว่าเขาไม่สามารถพูดสัมผัสที่6ของเขาเนี่ยคือสัมผัสวิเศษวิโส
ที่เป็นอะไร
ที่อธิบายไม่ได้
มหัศจรรย์อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่จ้ะแต่ของทางพุทธเราเนี่ยสัมผัสที่6ของเราก็แค่ใจไปสัมผัสกับสิ่งที่คิดนึกเฉยๆอันนี้พี่เป็นเกร็ดนะเพราะว่าพี่ได้ยินฝรั่งพูดแล้วถามพี่พี่ก็เอ้าเหรอ
ครับ ฮะ ครับ
ไม่ได้เคยนึกว่าเขาเข้าใจไม่ได้
อืม
จึงเป็นเหตุผลที่เขาเรียนพระพุทธศาสนาแล้วเขาไม่แจ้งเหมือนกัน ไม่แจ้งเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่สามารถเข้าใจได้การเกิดใหม่เขาเข้าใจไม่ได้
อืม อืมฮึ
เพราะว่าคนเรามันถูกสั่งสมมาต่างกันนะคะ
ครับ
อันนี้ด้วยเวลาที่ไม่พอนะคะเราก็จะข้ามไปอ่านกันเอาเอง
อืมฮึ
จะข้ามไปตรงที่เป็นคำถามที่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสถามไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
คำว่าอย่างนั้นแหละก็ไม่ใช่อีกเป็นคำถามที่พระพุทธเจ้าท่านจะสอนอาจจะสอนพระภิกษุองค์อื่นก็ได้หรืออาจจะย้ำ ความคิดของพระปุณณะก็ได้
ครับ
ว่าแน่ใจแล้วเหรอที่จะไปในที่ที่มันดุร้าย
อืม
ทีนี้ ตรงนี้พี่ก็อยากจะแวะฝากท่านผู้ชมในวันหยุดนิดนึงตรงที่ว่าวันนี้เราเป็นวันหยุด
ครับ
นักขัตฤกษ์เราก็มีความสบายใจบางทีเรานึกไม่ออกแต่เวลาที่เราไปทำงานในวันรุ่งขึ้นแล้วเราไปเจอสมมุติว่าไปเจอความดุร้ายของคนใน รถไฟฟ้า
ครับ
ในที่ทำงานในอะไรก็ตามหรือโดนเจ้านายดุด่าว่ากล่าวทั้งหลายทั้งปวงอันเนี้ยเป็นเพราะว่าเราเตรียมตัวเองไม่พร้อม
ครับ อืม
เหมือนพระปุณณะ
ครับ
ถ้าเราเตรียมตัวเองพร้อมเหมือนพระปุณณะเนี่ยไม่ว่าเช้าขึ้นมาเราจะเจอกับอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยรับได้เพราะว่าจิตใจของเรามันเป็นจิตที่
อืม
เขาเรียกว่า สมดุล
ครับ
สมดุลในตัวมันเองช่วง10กว่าชั่วโมงที่เราออกไปจากบ้าน ตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านแล้วเราไปเจออะไรอะไรในวันนั้นเราก็จะเป็นวันที่เราได้ประโยชน์เพราะเราได้ฝึกปฏิบัติธรรมเป็นวันที่เราได้
ครับ
ประโยชน์กับตัวเองในแง่ที่ว่า สิ่งแม้กระทั่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นเรื่องนกาทีฟเป็นเรื่องลบเรากลับเอามาสอนตัวเราเองได้ฝึกได้เพราะฉะนั้นในวันนั้นเราจะมีกำไร
ครับ มาฝึกได้ ครับ อืมโอ้ดีฮะ
แต่ถ้าเราฝึกตัวเองไม่เป็นเนี่ยในวันหนึ่งเราออกไปเนี่ยเราใช้ชีวิตแบบ เผลอเลอใช้ชีวิตแบบคนไม่มีสติ
อืม ครับ
วันนั้นเราก็จะมาตีอกชกหัวว่าเป็นวันที่เราขาดทุน
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นวันหยุดพี่ก็อยากจะฝากวันดีมันเข้ากับพระสูตรนี้ว่า
ดีฮะ
ถ้าเราเตรียมจิตพร้อมเนี่ยทุกๆวันทุกๆวินาทีของเราจะเป็นวินาทีที่ได้กำไร
ครับเอางั้นฝึก
ไม่ต้องไปซื้อหวย
เตรียมกันเลยนะครับคำถามที่พระองค์ถามพระปุณณะที่ถามอะไร
ค่ะ ก็เริ่มจากวาจาก่อนถ้ามนุษย์ดุร้ายหยาบช้าจักด่าจักบริพาทนะคะ ท่านก็จะตอบว่ายังดีหนักหนาที่ไม่ประหารเราด้วยมือ นะ
อืม
จากคำพูดก็ยังดีที่ไม่ตบเราไม่ตบกระบาลเรานะคะภาษาพี่เพราะหน่อยนะคะถือว่าเป็นภาษาสุภาพแล้วกันสำหรับการสอนธรรมะนะคะ
ครับ อ่า ฮะ ครับ
ทีนี้ท่านก็ตอบว่าอย่างนี้ไม่ทำเราด้วยฝ่ามือถ้าสมมติตีล่ะถ้าตีด้วยฝ่ามือก็ยังดีที่ไม่ขว้างเราด้วยก้อนหิน
อื
นะ
ม
ถ้าสมมติขว้างเราด้วยก้อนดินก้อนหินล่ะก็ดีที่ไม่ทุบเราด้วยท่อนไม้หนักขึ้นเรื่อยๆ
ก้อนหินล่ะ อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่า ทำด้วยท่อนไม้แล้วก็ดีที่ไม่เอามีดมา
อืม
แทงเรา
ฮะ
ถ้าสมมุติเอามีดมาแทงเราก็ดีที่ไม่ฆ่าเราให้ตาย
อืม
ถ้าฆ่าเราให้ตายด้วยศาสตราอาวุธก็ดีที่เราไม่ต้องฆ่าตัวตาย
อุ้ยอ่า
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละไอ้ตรงไม่ฆ่าตัวตาย
เออมีแบบนี้ด้วยเหรอฮะหมายถึงว่าจะมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นในยุคนู้นด้วย
คือเราอย่าลืมว่าคำสอนเนี่ยเป็นการตีความ
ครับ
ที่เรากำลังนั่งทำอยู่ก็เป็นการตีความ
ครับเป็นความเห็น
นะคะพี่แอด เป็นความเห็นนะ
ของเราด้วยบวกเข้าไป
ซึ่งเขาเรียกเป็นภาษาธรรมว่าอัตโนมติ
ครับ
คือเราฟังคำสอนเนี่ย
อ่า
แล้วเราก็บางทีฟังไปแล้วก็นึกของเราไปเรื่อยเราโอ้อย่างนี้มั้งอย่างนั้นมั้ง
ครับ นึกภาพตามใช่ไหมเห็นภาพ
ใช่จ้ะ และคำที่ร้ายแรงที่สุดในทางพระพุทธศาสนาคือคำว่าสรุป
ครับ
พี่มองว่าเป็นคำที่ร้ายแรงที่สุดคำว่าสรุปในทางพระพุทธศาสนาก็คือสรุปว่าตัวเองถูกสรุปว่าความคิดของตัวเองน่ะมันใช่แล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีคำว่าสรุปในโลกนี้นะในทางพระพุทธศาสนา
ทำไมครับ อ๋อ ครับ อืม แล้ว
มีแต่มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ ถ้าเหตุปัจจัยมันเป็นออกมาอย่างนี้มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ครับไม่ต้องไปสรุป
มัน ไม่ต้องสรุป
เพราะการสรุปคือบอกว่าตัวเองคิดยังไง
ใช่จ้ะ
เราคิดว่าความคิดนี้ถูก
ถูกมันก็กลายเป็นอัตโนอัตโนก็คืออัตตะคือเป็น
ครับ
ยุติที่ความเห็นของตัวเอง
ครับ
เราถูกเราคิดแบบนี้ แล้วยังไปโยงพระพุทธเจ้ามาด้วยว่าก็พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยถูกแล้ว
อืม ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยศึกษาไปเราอ๋อได้เราโดนได้เราฟังแล้วเราใช่ได้แต่เราไม่ต้องสรุป
ฮะ อืม
ของเราคือฟังแล้วเรานำไปปฏิบัติต่อ
ครับ
มันจะได้ผลอย่างไรเนี่ยเราเอามาเทียบเคียง แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นจากการที่เราได้ฝึกปฏิบัติแต่ไม่ต้องสรุปว่าเราดีแล้วหรือยังไม่ดีเพราะถ้าดีเนี่ยเราคงไม่กลับมานั่งคุยกันเนาะๆแน่ๆเราจะหยุดแล้วเราก็คงจะไปแล้วด้วย
อืม ครับ อืม ฮะ พอเดี๋ยวดีแล้วเราก็จะหยุด ฮะ ครับ
ในเวลาเดียวกันหยุดและไปในเวลาเดียวกัน
ครับ ฮะถ้า
ได้ไหมคะ
ได้จากตรงนี้คืออย่าไปสรุปอะไร
อย่าสรุป
ใช้ความคิดตัวเองไปสรุปอะไรต่างๆก็ดูอย่างที่มันเกิดที่มันเป็น
ใช่จ้ะ
แต่ว่าการถามโต้ตอบกันแบบนี้ฮะเหมือนกับ
ค่ะ
จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับให้เรามองในแง่ดีอะไรแบบนี้เป็นคน positive thinking อะไรเงี้ยไหมฮะหรือว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงครับ
ไม่เพราะว่าถ้ามองในแง่ดีก็จะสรุปอีก
ครับ
หรือว่าเช่นว่า positive thinking ก็ไม่มีอีกนะ
อืม
ในคำในพระพุทธศาสนาเป็นคำที่เรามาพูดกันทีหลัง
ฮะ อืม
มองกันในแง่ดี
ครับ
สมมุติว่าพี่โดนขโมยของเนี่ยพี่อาจารย์พี่จะมองในแง่ดีได้ไหมว่าอ้อเหมาะสมแล้ว
เออ
เพชรของฉัน1 กะลัด2 กะลัดโดนขโมยไปเหมาะสมแล้ว
<laughs> แจกจ่ายให้คนอื่นบ้าง
แจกจ่ายให้คนอื่นไปใจพี่นะมันไม่ได้กว้างขนาดนั้น
อืม
มันยากเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลอกตัวเองอีกชั้นหนึ่งว่ามันเหมาะสมแล้ว
แล้วจริงๆคือยังไงฮะ
positive thinking ก็คือเมื่อของมันหายยกตัวอย่างเมื่อของมันหายเนี่ยก็คือว่า เราคงดูแลของไม่ดี
อ๋อ
เราคงเป็นคนประมาทกระมัง
ปล่อยโอกาสให้เกิดขึ้น
ปล่อยให้เกิดขึ้น
เปิดช่องให้กับใครที่เข้ามาได้
ค่ะ และหรือเลยไปว่ามีทำไมละของน่ะมีให้คนเขาขโมย
อ่า ครับ
มันทำไมจะต้องมามีให้หวงแหนล่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีก็จะไม่มีการขโมยเกิดขึ้น
ใช่จ้ะและถ้าไม่มีก็ไม่มีการหวงแหน
ครับ
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องมีการดิ้นรนในการหา
อืม
เหนื่อยยากในการที่จะเก็บงำเพื่อที่จะซื้อ
ครับ
เอามาเก็บและต้องรักษาและรักษาไม่ดีถูกคนขโมยไปหายแล้วเสียใจเนี่ย
อืม ครับ
สิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าอย่าสรุปเพราะว่าถ้าเราสาวเราจะเห็นเหตุเลยว่าเอาถ้าไม่หามันสบายไหมพระพุทธศาสนาก็เลยมาสอนพระพุทธองค์ก็สอนว่าละหมดเลย
อืม ครับ อืม
เหลือแค่จีวร3 ผืน
ครับ
กับบาตรเหมือนนกบินไป เจออาหารที่ไหนก็ที่นั้น
ครับ
นี่แหละค่ะมันเหมือนกับเป็นคำสอนสุดโต่งแต่ในความสุดโต่งมันมีเหตุผลอยู่ว่าก็มีแล้วมันต้องหานี่ แล้วหาแล้วมันต้องรักษานี่
ครับ
รักษาไม่ดีมันหายมันเสียใจนี่ เสียใจแล้วเรายังจะต้องทำบาปก็คือไปทำโทษไอ้คนที่ขโมยไปอีก
อืม โอ้เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นต่อเนื่องเลยนะ
เห็นขั้นตอนไหมคะ
ครับ
ฉะนั้นคำว่าแค่นี้ก็ดีแล้วเนี่ยมันดีแล้วในแง่ที่ว่า อะไรที่มันมาถึงตัวเราเนี่ยมันเหมาะของมันโดยตัวมันเอง
ครับ อืม
แล้วถ้าเราวางจิตของเราได้ดีพอสมควรเนี่ย มันก็จะไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ถึงแม้ว่าในตัวพระสูตรเนี่ยจะจบลงที่ว่าท่านบรรลุธรรมและท่านสามารถที่จะไปชักชวนคนที่ชนบทนี้ที่เป็นคนร้ายทั้งหลายมาเป็นอุบาสิกาเป็นอุบาสกมานับถือพระพุทธศาสนานี้ได้เพราะเดี๋ยวจะไม่เหมือนไม่สมบูรณ์ในการพูดพระสูตรแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดผลสรุปแบบนี้หรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่อง
ฮะเป็นยังไงฮะ อ๋อ ครับ ครับ
ในคำสอนนี้ต้องการจะสอนเท่านั้นว่าเมื่อไหร่ที่เราสัมผัสกับสิ่งใดแล้วจิตใจของเราไม่มั่นคงพอเรามองไม่เห็นตามที่มันเป็นจริงเราจะเป็นทุกข์
ครับ ครับ
ไม่ว่าทางลบหรือทางบวก
อืม
เนี่ยในพระสูตรนี้จะสอนอย่างนี้เท่านั้น
ครับ คุยมาถึงตรงนี้เวลาหมดพอดีฮะคงไม่ต้องสรุปอะไร
ค่ะ พี่ถึงได้เอวังเร็วไงจ๊ะ
นะครับก็คือถ้าท่านอยากจะอ่านเพิ่มเติมก็ขอเชิญนะครับก็จะมีเนื้อหาของพระสูตรนี้ที่ไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ปุณโณวาทสูตรนะครับหาอ่านได้นะครับส่วนท่านที่อยากจะ
ค่ะ ค่ะ
ชมรายการย้อนหลังหรือว่าอยากชมตอนนี้จะดาวน์โหลดมาชมในวันอื่นๆก็ขอเชิญนะครับเว็บไซต์มี www.jiadwelahasuk.com ครับส่วนถ้าสะดวกมาฟังธรรมและปฏิบัติธรรมที่ Benz Thonglor ในวันอาทิตย์นะครับเดือนนี้จะมีอาทิตย์ที่เท่าไหร่ท่านจะมากี่ท่านสำรองที่นั่ง 027148888 ฟรีนะครับแล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มให้ท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เวลาหมดตรงนี้ลาพร้อมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พบกันโอกาสหน้าคุณไก่เจษภา
ค่ะ
Benz Thonglor และผมชัยวัฒน์อนุกุลชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ